สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ มีเพื่อนใหม่มาเพิ่มเติมเยอะเลย สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ มันมีความสุขแล้วก็มีความยินดีนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันแล้วก็ยิ่งได้คำตอบว่าเพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็คลิปใดที่เป็นประโยชน์ทำให้เพื่อนๆเบาจิตเบาใจ แล้วก็มีชีวิตที่ง่ายขึ้นได้ใบหม่อนก็ดีใจนะคะ ดีใจมากๆค่ะ ยินดีต้อนรับสำหรับเพื่อนใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ใบหม่อนไม่ได้มาแบ่งปันในฐานะของครูของโค้ชหรืออะไรใดๆนะคะใบหม่อนรู้สึกว่าเพื่อนๆคือเพื่อนกันค่ะ เราทุกคนกำลังเดินทาง กำลังเติบโตไปด้วยกันนะคะ มีเรื่องใดก็ตามที่เป็นสิ่งดีเนาะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ใบหม่อนได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองจนได้คำตอบในบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจไม่ได้ดีที่สุดนะคะ เพื่อนๆณเวลานี้เพื่อนๆอาจจะเจอคำตอบที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตามแต่ละคนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ มี วิธีใช้ชีวิตแล้วก็เส้นทางต่างกันนะคะ แต่ใบหม่อนก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เราเติบโตไปด้วยกันนะคะ ยินดีนะคะที่ข้อมูลใดที่เป็นประโยชน์นะคะทำให้เพื่อนๆได้เอาไปปรับใช้ในชีวิตได้ ก็มีความสุขแล้วก็ดีใจนะคะ การที่เราจะทลายนิสัยเก่าเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่นะคะ หรือว่าเราอยากจะพยายามปรับปรุงเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น หรือว่าอยากจะออกจากสภาวะซึมเศร้า หรืออยากจะเปลี่ยนนิสัยใหม่ๆนะคะ ไปสู่ การเป็นคนใหม่นะคะ สิ่งหนึ่งที่ เราขาดไม่ได้เลยก็คือ พลังใจหรือว่ากำลังใจค่ะ หรือที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดบ่อยๆก็คือสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดก็คือพลังใจของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าสี่วิธีที่เราจะสร้างพลังใจแบบยอดมนุษย์นะคะ ที่คนสำเร็จหลายๆคนใช้กันอยู่ก็คือการ นับความสำเร็จเล็กๆของตัวเองค่ะ คือที่ใบหม่อนเกริ่นไปนะคะ ทุกครั้งเลยคือเราสามารถนิยามตัวเองใหม่ได้ในทุกขณะจิตเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อย่างถ้าเพื่อนๆแบบ ตั้งใจว่าอยากจะลดการกินโค้ก แล้วในสัปดาห์นั้นเพื่อนๆอาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือว่าวันจันทร์วันอังคารอาจจะทำได้แต่ พอวันถัดไปมีงานเลี้ยงแล้วมันจำเป็นต้องดื่มโค้กหรือว่าการที่เราไปงานเลี้ยงสังสรรค์แล้วเราก็หายอยากจะกลับไปดื่มนะคะเราก็แอบไปดื่มแป๊บนึงแก้วนึงแบบนี้ค่ะ หลายคนคือจะแบบโทษตัวเองนะคะว่า ฉันห้ามใจไม่ได้อีกแล้วฉันมันแย่ทำไมมันยากจังวะหรือว่าทำไมฉันทำไม่ได้นะคะหลายคนจะตัดสินตัวเองแบบนั้นเลยนะคะ แต่ข้อหนึ่งที่คนสำเร็จทำกันก็คือ นิยามตัวเองใหม่ทันทีไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเล็กๆอะไรก็ตามนะคะ คือคุณทำได้2วันคุณเย่เยี่ยมมาก อย่างน้อยก็ทำได้2วันแล้วว่าอาทิตย์นี้ วันที่3ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่เริ่มใหม่ วันนี้กินไม่เป็นไร กินไปเถอะ วันนี้มีงานเลี้ยงกินไป ก็ คือคอยฝึกบอกสติตัวเองนะคะว่าวันนี้มีงานเลี้ยงเนาะก็กินนะ ก็กินได้ไม่เป็นไรวันนี้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอะไรอย่างนี้ค่ะวันหลังเอาใหม่นะพอวันพรุ่งนี้เช้าให้เราตั้งจิตเลย วันนี้ฉันงดน้ำอัดลมได้แบบง่ายๆสบายๆกินน้ำเปล่าก็อร่อยสดชื่นค่ะบอกตัวเองแบบนี้นะคะแล้วก็วันนั้นคุณเกิดทำได้คุณก็เย้เยี่ยมมากทำได้อีกวันหนึ่งแล้วนะคะคือถ้าวันไหนที่คุณทำไม่ได้อย่านับเป็นความล้มเหลวค่ะนั่นก็คือความสำเร็จอย่างหนึ่งคือเรารู้ตัวแล้วว่าวันนี้เราทำไม่ได้เหรอเราก็ไม่เป็นไรนะวันต่อไปทำได้นะดีขึ้นชีวิตฉันดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวันชีวิตฉันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้แล้วนับทุกความสำเร็จเล็กๆของตัวเองค่ะอย่านับว่าสิ่งใดๆเป็นความล้มเหลวค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีหมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะหรือว่าเพื่อนๆหลายคนต่างก็มีเป้าหมายต่างกันเนาะบางคนก็อยากจะตั้งเป้าว่าเดือนนี้ฉันจะเก็บเงินนะฉันจะออมเงินได้มากขึ้นนะแต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาก็ออมได้บ้างออมไม่ได้บ้างวันไหนที่ออมก็รู้สึกมีความสุขแต่ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ออมก็รู้สึกว่าแย่จังฉันพลาดเป้าหมายอีกแล้วฉันทำไม่ได้ฉันอ่อนแอหลายคนจะโทษตัวเองแบบนี้นะคะให้นับทุกความสำเร็จไปเลยแล้วนิยามตัวเองใหม่ทันทีค่ะเย้อย่างน้อยฉันก็เก็บได้วันหนึ่งแล้วเย้อย่างน้อยฉันก็ออมได้วันหนึ่งแล้วเย้วันนี้ฉันออมได้ 10% แล้วนะบางงานอาจจะได้กำไรน้อยหรือว่าไม่ได้ออมในวันนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะบอกตัวเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรงานหน้าฉันออมออมอีกฉันออมได้แน่งานหน้าฉันต้องกำไรดีมากฉันต้องออมได้แน่นะคะให้กำลังใจตัวเองแบบนี้พอถึงเวลาปุ๊บอ่ะออมนะ 10% งานนี้พอเราออมเงินได้เสร็จปุ๊บแล้วก็เย้สำเร็จแล้วฉันเป็นคนออมเงินเก่งให้คุณนิยามแบบนี้ไปเลยนะคะเย้ฉันเป็นคนออมเงินเก่งให้พูดแบบนี้เลยค่ะถึงแม้ว่ามันจะทำได้ไม่ทุกวันหรือว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะทำไม่ได้ทุกครั้งหรือทำไม่ได้ทุกวันตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะแต่ว่าทุกๆก้าวของเราคือความสำเร็จค่ะลองทำแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆกำลังใจเราจะไม่ตกเลยเราจะมีแรงบันดาลใจในทุกๆวันแล้วเราจะรักตัวเองในทุกๆขณะที่เราก้าวเดินทุกๆขณะที่เราพัฒนาตนเองนะคะทุกๆขณะที่เราตัดสินใจเราจะไม่มีโทษตัวเองไม่มีมาระแวงค่ะเราเชื่อมั่นเลยว่าทุกๆก้าวก้าวไปสู่เป้าหมายอย่างแน่นอนค่ะและมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นความเชื่อมั่นภายในใจของเราก็จะดีขึ้นนะคะมันเป็นการฝึกสมองของเราด้วยค่ะว่าไม่ให้โทษตัวเองทุกๆก้าวคือความสำเร็จค่ะสมองเขาจะจำในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดรู้สึกแล้วก็ลงมือทำนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่างหลายคนที่ อยากจะออกจากภาวะซึมเศร้านะคะ ที่ใบหม่อนย้ำแล้วก็ทำไปในคลิปที่แล้ว อย่าเรียกว่าฉันเป็นคนซึมเศร้า แต่ให้นิยามใหม่ไปเลยค่ะ นิยามตัวเองใหม่ไปเลยว่าฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนสดชื่น ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันเป็นคนมีพรสวรรค์ ฉันเป็นคนมีไอเดียดีๆ มากมาย ฉันเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนออมเงินเก่ง ฉันเป็นคนหุ่นดี ผอม หน้าขาวใส อะไรที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ให้เรานิยามไปเลยค่ะ นิยามตัวเองไปเลยนะคะ เก็บเกี่ยวทุกความสำเร็จเล็กๆนะคะ พูดชื่นชมตัวเองไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ เป็นการหนุนใจ มันเป็นการใส่คำสั่งใหม่ให้กับสมองของเรานะคะ ด้วยความที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ สมองของเราจะปกป้องตัวเองค่ะ แล้วก็ชอบมีเสียงเล็กๆนะคะ เรานี่แหละชอบเตะตัดขาตัวเอง คือเวลาตั้งเป้าหมายแล้ว ฉันจะทำแบบนี้นะ ฉันจะออมเงินนะ แต่ชอบมีเสียงเล็กๆ แทรกมาว่า จะทำได้เหรอ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำได้เลยเนี่ยค่ะ เสียงเล็กๆเนี่ยจะชอบแทรกเข้ามาเพื่อให้เราไม่มั่นใจ แล้วทีนี้ทำไมเราต้องใช้โปรแกรมจิต คือคำย้ำจิตเชิงบวก ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ เราหนุนค่ะ เราหนุนความเชื่อใหม่ ใส่โปรแกรมใหม่ด้านดีให้กับสมองของเราค่ะ ทีนี้พอเราทำไปเรื่อยๆนะ ความเชื่อใหม่ของเรามันจะแทนที่ความเชื่อเก่าค่ะ แล้วความเชื่อมั่นของเราก็จะมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นค่ะ นิยามตัวเองไปเลยค่ะว่า ฉันเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จ จะสำเร็จนิดๆหน่อยๆก็ตามนะคะ นิยามตัวเองไปเลยอย่าง ฉันยอดเยี่ยมมาก แล้วครั้งหน้าฉันก็ทำมันได้ดีอีก ฉันต้องทำได้ดีขึ้นอีกเรื่อยๆ และคุณก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ถ้าครั้งนี้คุณทำได้ดีนะคะ ครั้งหน้าคุณก็จะทำได้ดีขึ้นอีกเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของการที่พัฒนาตนเองนะคะ ที่เราต้องการพัฒนาตนเอง มันจะนำพาเราไปพบวิธีการค่ะ สมองจะนำพาเราไปพบวิธีการ ไปพบขั้นตอนที่เราตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ เขาจะช่วยเราให้เราหาหนทาง ให้ไปเจอเหตุการณ์ ให้ไปเจอผู้คน จนเราทำตามเป้าหมายนั้นได้สำเร็จค่ะ อย่างคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าคุณจะทำสมาธิ 10 นาที แต่คุณทำได้ 1 นาทีนี่คุณยอดเยี่ยมแล้วค่ะ นับความสำเร็จไปเลยค่ะ แล้วทีนี้เมื่อคุณมีกำลังใจนะ 1 นาที 2 นาที 3 นาที 5 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง คุณจะทำมันได้สบายมากค่ะ เพราะสมองคุณเชื่อแล้วค่ะ เพราะณถึงเวลาที่สมองคุณได้ข้อมูลใหม่ ได้โปรแกรมจิตที่เป็นข้อมูลใหม่ๆนะคะ ความเชื่อคุณมากขึ้นอ่ะ คุณก็จะลื่นไหลกับหนทางที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งของการรักตัวเองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าการที่สะสมความสุขเล็กๆน้อยๆการชื่นชมตัวเองนะคะมันเป็นการกตัญญูรู้คุณ สำนึกรู้คุณต่อตัวเองอย่างแท้จริงนะคะนั่นก็คือ การเห็นคุณค่าตัวเองเห็นความเก่งในตัวเองค่ะแล้วก็ชื่นชมตัวเองในทุกๆวันหนุนใจตัวเองได้พึ่งตนเองได้นั่นคือการรักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะวินัยอีกอย่างหนึ่งที่เราควรมีก็คือวินัยของการ สะสมความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ วันละ 1% ชมตัวเองชื่นชมตัวเองสะสมความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ1วัน2วันผ่านเดือนผ่านปี5ปี10ปีผ่านไปเป็นระยะเวลานานนะคะมันให้ผลมหาศาลมากจริงๆค่ะกลับมารักตัวเองด้วยการเห็นคุณค่าตัวเองและชื่นชมตัวเองในทุกๆวินาทีที่คุณก้าวเดินและทุกๆวินาทีที่คุณพัฒนาตนเองนะคะเป็นกำลังใจค่ะเติบโตไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ